แทรกเตอร์ newholland หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า บอกเลยว่าที่ท่าหลวงแทรคเตอร์นี่มีให้เลือกจนตาลาย เมื่อพูดถึงรถแทรกเตอร์ที่กำลัง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า มักจะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงในกลุ่มเกษตรกร สำหรับงานหนักงานเบาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ที เอส หนึ่งร้อยสิบห้า หก สูบ ตัวพ่อโคตรอึดโคตรทน งานหยาบงานหนักไม่มีบ่น ที เอส หนึ่งร้อยสิบห้า เอ หก สูบ ตัวอัปเกรดหล่อกว่าเดิมแรงกว่าเดิม เพิ่มเติมคือความทันสมัย ที หกศูนย์สามศูนย์ หก สูบ ตัวท็อปแรงแบบมีระบบไฮเทคเข้ามาช่วยให้งานง่ายขึ้นเยอะ แต่ก็ถือว่าทุกรุ่นยังเป็นที่นิยมในตลาด รถแต่ละรุ่นขึ้นอยู่กับความต้องการการใช้งานของพี่ๆ หากพี่ๆกำลังมองหารถกำลังที่เพียงพอสำหรับงานหนักงานเบา อยากได้แบบไหนแบบคลาสสิกดุดันไม่เกรงใจใคร หรือจะเอาแบบหล่อๆ แรงแบบมีเทคโนโลยีก็มีหมดสนใจทักโทรสอบถามได้เลย หรือชมคันจริงได้ที่ท่าหลวงแทรคเตอร์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ถ้าพี่ๆอยากดูรุ่นไหนกี่แรง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ